ผมจิ๋วนะครับนายพี PRojanadara นะครับว่าที่สมัครสสเขต บางแคนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงเส้นราชมนตรี แขวงบางไผ่นะครับเขตบางแคนะครับได้เลยมีคุณสมพงษ์นะครับแล้วก็ประชาชนแถวนี้ได้ร้องเรียนมาว่า นี่มีแต่กองขยะ มากเลยนะครับขยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เกรงว่าจะเกิดมลพิษนะครับ ก็อยากจะให้สำนักงานเขต แล้วก็เจ้าที่นะครับ ของในเขตบางแคติดต่อ เจ้าของที่นะครับตรงนี้นะครับได้ข่าวมาว่ามันเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าอาจจะเกิดไฟไหม้ได้นะครับมีบ้านเรือนอยู่ใกล้เคียงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเรื่องไปนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เข้าไปในทางเขตสำนักงานเขตบางแคนะครับให้มาดูว่าพื้นที่ตรงนี้จะทำยังไงได้นะครับดูด้านหลังผมเนี่ยมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่ง ประชาชนตรงนี้ได้ร้องมาว่าจะเกิดเป็นมลพิษนะครับผม แล้วก็อันตรายอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ด้วยนะครับ โดยรอบนะครับ พื้นที่กว้างนะครับ ถนนด้านนู้นเป็นถนนราชมนตรีนะครับสามารถทะลุออกไป เส้นพุทธมณฑลสายหนึ่งได้ส่วนอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็จะออกเส้นกาญจนานะครับ ก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะแล้วนะฮะ ก็ภาพไม่สวยเลยนะครับ เป็นมลพิษนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะ ทำเรื่องเข้าไปในทางเขตให้นะครับ ผมว่าถ้าเกิดมีใครมาทิ้งขี้บุหรี่นะฮะผมว่าลุกไหม้แน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโฟมด้วยนะครับ อันนี้เป็น เชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับ โอเคครับผม ก็ฝากถึงหน่วยงานด้วยนะครับที่เรารับผิดชอบในสัดส่วนตรงนี้นะครับ ฝากพิจารณาแทนผมเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบางแคของเรานะครับที่ได้ร้องมานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม